สวัสดีจ้า สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อจ้า <laughs> วันนี้แม่เพนเนาะมาทักทายสบายดี FC ทางช่องคือเก้าค่ะ นี่ค่ะทำอะไรกันอยู่สองพ่อลูก
คำแพงคิดถึง
เดี๋ยวก่อนจะไปเบิงแนวทางพี่พหัสเนาะแม่เพ่นก็จะพา FC ไปเบิง เอาแพ็คของเสร็จแล้วบอแอดมินเสร็จแล้วบออ๋อเมื่อนี้บ่หลายเนาะ
จ้า
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ
หลานชายมดมัด channel ค่ะ หลานชายคนหล่อสวัสดีครับ มากับใครครับ
มากับแม่ครับ
แม่ไปไหนครับ
แม่อยู่ข้างใน
ชีริวน้องชีริว
บ๊ายบายนี่
หลานชายมด channel เนาะค่ะ ลูกของมัดค่ะ ถ้าผู้ใดเนาะสนใจจะสั่งจองครีมแคลเซียมเด้อค่ะก็สั่งจองมาได้เนาะเพ่นเอาเบอร์ขึ้นหน้าจอให้เด้อค่ะเนาะครีมช่วงนี้หนึ่งชุด 1,200 บาทเนาะค่ะ ส่วนสบู่เจ๊แดง ถ้าสั่งก้อนเดียวหรือสองก้อน150 บาทเนาะถ้าสั่งหกก้อนขึ้นไปแล้วก็เป็นก้อนละ100 บาทนะคะ FC ส่วนยาตา500 บาท แคลเซียม500 บาทเด้อจ้าเนาะนี่ค่ะ ผู้ใดจะสั่งจองก็สั่งจองมาได้เด้อค่ะเนาะค่ะคลิปนี้แม่เพ่นก็จะเอาแนวทางฮานอยของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะมื้อนี้มีลาวแล้วก็ฮานอยพร้อมกันเนาะลงไปด้วยกันเลยเนาะไปเป็นแนวทางเด้อจ้า เนี่ยเฮ้ยเห็นพี่เหรอไปเล่นกับพี่คำแพงเลยนะ
เล่นคำแพงไป
เล่นกับคำแพงเลยนะ คนอะไรหล่อจังเลย คนอะไรหล่อจังเลย
ครับสุดหล่อครับพี่ริวครับ
เดี๋ยวถามเจ้าของสูตรก่อนนะ เมื่อวานนี้เข้าไหม
เฮ้ยมดลูก
อะไรลูก
กัดมือเฮ้ย
ให้หยังมดบ่อ๋อ มดสม
นี่ไง
มดสม
เฮ้ยย่าง
เฮ้ย อันนี้ FC ว่าภาษาไทยค่ะเจ้าเอิ้นตะคบ
ตะขบ
ตะขบ ตะขบ
มันเขาเป็นมันตะกบ
บักตะกบก็คล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะ ลูกตะขบ ลูกขบเป็นลูกขบบ่
ค่ะ
ลูกขบ
ลูกตะขบ
ลูกขบ
ถามหน่อย เมื่อวานนี้ฮานอยเข้าไหม
เข้านัดสุดท้าย
โอ้
เข้า1441 นอย
แม่นบ่
VIP
เข้าตัวกลับเนาะของเจ้าเนาะ
ใช่เข้าตัวกลับ
แล้วของอันเชียนเชียงใหม่เข้าไหม
เส้นเชียงใหม่ไม่เข้าเมื่อวานของปู่40ก็เข้า41
เข้าแต่ตัวรูดเนาะของอันเชียนเชียงใหม่เนาะ
ใช่เข้าแต่ตัวรูดเมื่อวาน
อะชิวโอ้ยใหญ่สูง เออ น้อง น้อง บ๊ายบายน้องเร็ว บ๊ายบายน้องเร็ว
น้อง
น้องชิริวจะกลับแล้วบอกแม่
บ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบายน้องเร็ว
บ๊ายบายน้องก่อน
วันนี้จะขอฮานอยแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาให้ FC ทั้งช่องด้วย วันนี้วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ทั้งวันเลยนะ
ศุกร์ทั้งวันค่ะ <laughs> ยังอยากเบิ่งน้องอยู่ ยิ้มยิ้มยิ้มใส่เขา
ยิ้มหน่อย
ยิ้มใส่เขา
ยิ้มหน่อยนะ ยิ้มหน่อย
ยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยเร็ว
ตื่นมายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะนั่นน่ะ คำแพง เฮ้ย มด มด มดจะกัด
เฮ้ย
ไปขอแนวทางหน่อยค่ะ
มาเลย เขียนไว้ให้แล้ว เขียนไว้ให้แล้ว
เขียนไว้ให้แล้วเนาะ ครอบครัวตัวยุ่งค่ะ FC <laughs> ครอบครัวตัวป่วน
เขียนไว้ให้แล้ว
เขียนไว้ให้แล้ว ขอบคุณค่ะ
นี่เลย
นี่เลย ตามนี้เลย ฮานอยเนาะ
ใช่
วันนี้ฮานอย พหัส Channel ค่ะ วิ่งรูด 1 กับ 4 เนาะค่ะ FC
ตามนั้นเลย
ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 1 เด้อจ้า รอง 4 เนาะ จับคู่ให้ 13 14 16 19 ค่ะ แล้วก็ 43 45 46 49 ค่ะ เน้นที่ 13 แล้วก็ 19 45 แล้วก็ 49 เด้อจ้า นี่ค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แนวทางฮานอยของพหัส Channel วันนี้เนาะ วิ่งรูด 1 กับ 4 จับคู่ให้ 13 14 16 19 ค่ะ แล้วก็ 43 45 46 49 เนาะ เน้นที่ 13 19 45 49 เด้อค่ะ นี่เนาะ ได้ของพหัส Channel แล้วค่ะ มาต่อของเซียนเชียงใหม่กันเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาอันนี้ลาวค่ะ เอาฮานอยก่อนเนาะค่ะ FC แล้วค่อยเอาลาวเนาะ นี่ค่ะ ฮานอยของเซียนเชียงใหม่วันนี้เนาะ วิ่งรูด 1 กับ 0 เนาะค่ะ FC จับคู่ให้ 14 15 16 17 04 05 06 07 เนาะค่ะ เน้นที่ 15 17 05 แล้วก็ 07 เนาะค่ะ FC แนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่เด้อค่ะ จับคู่ให้ 14 15 16 17 04 05 06 07 เนาะ เน้นที่ 15 17 05 07 นะคะ FC นี่ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ แนวทางของพหัส Channel แล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ของพี่พหัสแล้วก็เซียนเชียงใหม่เนาะ ตรงกันที่ 1 เนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูดตรงกันที่ 1 เนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเอาไปพิจารณากันเอาเด้อค่ะเนาะ จะถูกหรือจะผิดก็ให้ FC ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนด้วยนะคะเนาะ ถ้ามักถ้าชอบเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอแล้วบ่จ้า FC ถ้าแคปหน้าจอแล้วเนาะ ก็มาเบิ่งลาวพัฒนากันต่อเลยค่ะ ได้ฮานอยไปแล้ว
เมื่อวานเบิ้ลสามนอยเลยเมื่อวาน
เมื่อวานใช่ เมื่อวานเบิ้ลทั้งสาม
เบิ้ลทั้งสามนอยเลย ฮานอยอะไรไม่รู้ เบิ้ลบ่อยจังเลย
ใช่ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่เนาะ วิ่งรูด 3 กับ 9 เนาะค่ะ FC วันนี้วิ่งรูด 3 กับ 9 จับคู่ให้ 35 37 5 39 95 97 99 นะคะ FC แล้วก็เน้นที่ 39 95 97 เนาะ แนวทางลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่เนาะค่ะ วิ่งรูด 3 กับ 9 เนาะค่ะ จับคู่ 35 37 39 95 97 99 เนาะค่ะ เน้นที่ 39 95 แล้วก็ 97 เด้อจ้ะ ได้ของเซียนเชียงใหม่ไปแล้วค่ะ มาเบิ่งต่อของพี่พหัสกันค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของพหัส Channel วันนี้วิ่งรูด 9 กับ 2 เนาะค่ะ เด่นที่ 9 รอง 2 เนาะ จับคู่ให้ 92 93 92 97 72 เนาะค่ะ FC ให้ FC ทั้งช่องพิจารณาเอาเนาะ เพราะว่าลาวพัฒนาของพี่พหัสกับเซียนเชียงใหม่ก็เข้าตัววิ่งตัวรูด แต่ตัวจับคู่ไม่เข้ามาสองสามงวดแล้วเนาะค่ะ ส่วนของเจ๊น้อยเนาะ แม่เพนก็จะตามกับแม่ให้เด้อค่ะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ไม่ได้ยินแม่ว่าเพิ่นส่งมาให้แล้วเนาะ มื้อนี้แม่เพนก็เลยจะตามให้เด้อค่ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้แม่กำลังออกไปทำธุระอยู่เนาะ เดี๋ยวแม่มาเพ็ญจะขอสัมภาษณ์แม่ ถ้าเพิ่นบ่มาเพ็ญก็จะขอทางเอามาลงให้ FC ทั้งช่องเนาะ ก่อนแม่อาจจะไปเฮ็ดงานธุระอื่นทางอื่นเนาะ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ลาวพัฒนาของเซียนเชียงใหม่แล้วก็พหัส Channel เนาะค่ะ ตามนี้เนาะค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ ได้แนวทางดีๆ เด็ดๆ ไปแล้ว อะไร ซื้อลอตเตอรี่บ่
ให้เขาก่อน
อ๋อ ซื้อตัวไหน
ดูดู
ไปดูหน่อย
เขามาขายพอดีเลย
ซื้อตัวไหน เขามาขายพอดีเลย เพิ่นว่าเนาะ ตัวไหนดังพ่อค้า
15 ครับ
15 บ่
ครับผม
เอา คือดัง 15 เนาะบาดนี้
15 กับ 29
15 กับ 29 อ๋อ เลขดังเพิ่นว่า 15 กับ 29
29 เดี๋ยวมันเลขทะเบียน
อันนี้บ่ที่อ้ายพหัสเอา
แม่นครับ
3883 โอ้ สามชุด
ใช่แล้ว
ชุดละสองใบ ชุดละเท่าไหร่เนี่ย
220
220
สร้าง
เป็น 660
160
หมานไหมคำแพง ถูกไหม
ถูก
ถูกไหมลูกไหม
สติกรรมก็ไม่ถูก 50-60 ใบก็บ่ถูกจักใบหรอกแต่ว่า โอ้ย
สองตัวท้ายก็ยังบ่ถูกติ
แม่น
ตัวไหนคำแพง
ถูกไหมลูก ถูกไหม
นี่เนาะ ตามนี้เนาะค่ะ ให้รวยๆ ไปด้วยกันเด้อ กับแนวทางฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาวันนี้เนาะ ส่วนรัฐบาลไทยค่อยเอาทีหลังเนาะค่ะ FC
จับตัวใดให้
38
งวดนี้มักตัวใดหลายกว่าหมู่
38
38
นี่แหละ
มันสิบ่ออก 28 บ่เจ้า ลดแต้มตลอด งวดที่แล้วอันมัก
65
92 92 สอง ออก 91 เอา 19
แต้มเดียว
มัก 95 ออก 65 ติ
จ้ะ
เออ จ้า จ้า เออ ถูก เออ ถูกไหม ซี่ ซี่ เอา
ถูกไหม
ถูกไหม อ่ะ ถ้าถูกยิ้มหวานหน่อย ถ้าถูกยิ้มหวานหน่อย
ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย
ยิ้มหวาน
จ้ะ
จ้ะ จ้ะ
ครับผม
เออ ซี่ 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 นี่เนาะ เอาแล้วค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็อย่าลืมเด้อค่ะ รวยๆ ไปด้วยกันกับบ้านถุงเงินถุงทองวันนี้เนาะค่ะ ให้ FC ทั้งช่องเดินทางไปทางใดก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ